กรรมาธิการมาหารือเรื่องพรบพรรคการเมืองค่ะในส่วนของพรรคประชาธิปัตย์เองอยากจะผลักดันเรื่องไหนหรือว่ามีเรื่องไหนที่อยากให้แก้ไขเพิ่มเติมเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ ก็วันนี้ทางอนุกรรมการนะครับได้เข้ามาหารือซึ่งกำลังคงคาดว่าคงจะหารือกันอยู่นะฮะ รายละเอียดทั้งหมดนะครับผมเรียนอีกทีนะครับว่าเดี๋ยว ทางโฆษกพรรคหรือคณะทำงานเนี่ยก็จะออกมาสัมภาษณ์ในรายละเอียดทั้งหมดนะครับแต่ว่าในแนวคิดของผมนะครับ หนึ่งก็คือในส่วนของพรรคการเมืองเนี่ย เราต้องยอมรับวันนี้ในพรรคการเมืองเนี่ยตั้งยาก นะแต่ตายง่ายเกิดยากตายง่ายอ่ะนะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยปัญหาวันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่เราต้องแก้คือ ถ้าอยากจะให้การเมืองเข้มแข็ง เราก็ต้องทำให้พรรคการเมืองเนี่ยสามารถตั้งได้ง่ายขึ้น นะครับ เมื่อสามารถตั้งได้ง่ายขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ พรรคการเมืองเนี่ยสามารถที่จะมีได้หลากหลาย แล้วก็มีการพัฒนานะ แล้วก็พรรคการเมืองเนี่ยควรจะตั้งขึ้นมาด้วยศรัทธาและด้วยอุดมการณ์ การขับเคลื่อนตรงนี้ครับจะทำให้พรรคการเมืองเนี่ยขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้เหมือนที่ประชาธิปัตย์ เราของเรานะครับมา 78 ปีตรงนี้เพราะเราขับเคลื่อนด้วยอุดมการณ์ที่ชัดเจนนะ ซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วก็เรื่องของสมาชิกพรรคเนี่ย ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ผมคิดว่า สมาชิกพรรคเนี่ยควรจะเป็นด้วยความสมัครใจและไม่ควรจะมีค่าใช้จ่ายมีภาระให้กับคนไทยนะ โดยเฉพาะยิ่งนอกจากไม่ควรจะมีภาระแล้วเนี่ยรัฐบาล ควรที่จะจัดสรรงบประมาณให้พอเพียง กับการให้พรรคการเมืองได้ขับเคลื่อนเพื่อเป็นการส่งเสริมประชาธิปไตยจริงๆนะครับ และส่วนสุดท้ายที่ผมอยากจะ พูดในเรื่องนี้คือเรื่องการยุบพรรคการเมือง ผมคิดว่านะครับการยุบพรรคการเมืองเนี่ยมันไม่ควรเกิดขึ้นในสมัยนี้ เพราะว่าถ้าสมมุติว่ากรรมการบริหารพรรคเนี่ยกระทำความผิดหรือดำเนินการอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการผิดกฎหมายก็ควรที่จะดำเนินการลงโทษกรรมการบริหารพรรคนะเพราะว่าพรรคการเมืองเนี่ยเป็นองค์กร พรรคการเมืองไม่ได้ขับเคลื่อนอะไรไปด้วยเลยเพียงแต่ว่าโดยความเป็นพรรคเนี่ย ที่เป็นองค์กรในการขับเคลื่อนเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยบุคคล ถ้าบุคคลไม่ดีคณะกรรมการบริหารไม่ดี ผมก็ว่าก็ลงโทษให้แรงไปเลยครับตัดสิทธิ์ไปตลอดชีวิตเลยก็ได้นะครับหรืออะไรก็ได้ที่ทำให้คนกลุ่มนี้ไม่กล้าที่จะทำนะแต่ผมคิดว่าถ้าเราไปยุบพรรคการเมืองเนี่ยมันก็จะเป็นวงจรอยู่อย่างนี้ไม่รู้จักจบจากสิ้นนะครับ
ค่ะแล้วมองยังไงกับการยุบพรรคอย่างในกรณีของพรรคก้าวไกลเนี่ยค่ะที่มีการยุบพรรคมาตั้งแต่เป็นอนาคตใหม่แล้ว กระแสเนี่ยเหมือนว่าจะได้รับความนิยมมากขึ้นเหมือนยิ่งยุบยิ่งโตอะค่ะ
คืออย่างนี้ผมว่าเรากำลังพูดเรื่องกฎหมายนะครับ วันนี้เนี่ยไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนเนี่ยเราก็ต้องเคารพกฎหมายเพราะเราใช้กฎหมายฉบับเดียวกันนะแต่ที่เรากำลังจะพูดหมายถึงการแก้ไขกฎหมาย
ค่ะ
ถ้าเราสามารถดำเนินการแก้ไขกฎหมายได้เนี่ย ผมก็ไม่อยากเห็นการยุบพรรคการเมืองง่ายๆ แต่วันนี้เนี่ยเมื่อกฎหมายเป็นอย่างไรเราก็ต้องปฏิบัติตามกฎหมายต้องแยกกันให้ออกนะครับระหว่างวันนี้กับอนาคตที่ถามถ้าแก้ไขได้ผมอยากฝากกันให้การอยากฝากสภาเลยว่า ท่านต้องทำให้พรรคการเมืองเนี่ยเกิดง่ายแล้วก็ตายให้มันยากไม่ใช่เกิดยากตายง่ายนะและสองการสนับสนุนพรรคการเมืองเนี่ยรัฐบาลรัฐต้องเข้ามาดูแล การเป็นสมาชิกพรรคการเมืองไม่ควรที่จะมีค่าใช้จ่ายค่าบำรุงพรรค สิ่งต่างๆเหล่านี้ครับคือผมคิดว่าก็จะเป็นจุดยืนของพรรคครับ
ค่ะมองยังไงกับการถูกครอบงำทางการเมืองจากคนนอกที่ไม่ใช่สมาชิกพรรคการเมืองอะ
ถ้ามีหลักฐานก็ทำไม่ได้อยู่แล้วนะครับกฎหมายห้ามอยู่แล้วครับ
ค่ะ
คุณต้อง <laughs> ถ้าเราพูดก็ต้องไปหาหลักฐานมาถ้ามีหลักฐานก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วชัดเจนครับ
ทีนี้ขอถามถึงเรื่องของคุณทักษิณค่ะที่มาปรากฏตัวในช่วงนี้มองว่ามันจะส่งผลกับทางการเมืองยังไงบ้างอะคะ
ผมว่าในส่วนของคุณทักษิณเขาก็ยัง ท่านตัดการเมืองไม่ขาดหรอกอย่างนี้ดีกว่าผมคิดว่าอย่างนี้นะแต่สิ่งหนึ่งที่วันนี้เนี่ยผมอยากจะพูดเนี่ยถ้าสัมภาษณ์ผมนะครับ
ค่ะ
ผมไม่อยากจะพูดถึงเรื่องตัวบุคคล เพราะว่าตัวบุคคลคุณทักษิณก็เป็นคนคนหนึ่งนะ ถ้าพูดตรงๆก็คือได้รับ พิพากษาเป็นนักโทษคนหนึ่งแต่ผมอยากพูดถึงกระบวนการยุติธรรมระบบยุติธรรม วันนี้เนี่ย ระบบยุติธรรมเนี่ยมันเสื่อม ผมบอกเลย ระบบยุติธรรมเนี่ยมัน ต้องทำให้เป็นที่พึ่งที่คาดหวังของพี่น้องประชาชนให้ได้ ตราบใดที่ระบบยุติธรรมไม่สามารถที่จะสร้างความยุติธรรมหรือ ทำให้เป็นที่พึ่งหรือที่คาดหวังของพี่น้องประชาชนได้เนี่ยสังคมนั้นไปยาก นะผมถึงบอกว่าระบบยุติธรรมบ้านเราเนี่ยมันเสื่อม
ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะเหมือนคุณทักษิณออกไปลงพื้นที่ต่างๆมีสื่อมวลชนไปรอต้อนรับการเมืองฝ่ายการเมืองไปรอต้อนรับบ้างเนี่ยมองว่าจะส่งผลกระทบหรือว่ามีผลยังไงทางการเมืองในอนาคตบ้างอะค่ะ
อนาคตไม่มีใครรู้หรอกครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ถ้าพูดกันก็เดากันทั้งหมดนะครับไม่มีใครทราบ มีแต่หมอเดาครับไม่มีคนรู้จริงนะ เดาถูกกับเดาผิดแค่นั้นนะครับนะผมคิดว่าการเมืองก็เดินของเขาไปอะไรที่ถูกต้องอยู่ได้อะไรไม่ถูกต้องอยู่ไม่ได้ครับ นะเหมือนกระบวนการยุติธรรมเนี่ย มันเจ็บมันป่วยมันเสื่อม เราก็อย่าไปว่าของกระบวนการทั้งหมดเสื่อมตรงไหนก็รักษาตรงนั้นเสื่อมตรงไหนแก้ไขตรงนั้นนะผมว่าสังคมไปได้ครับมันไม่ได้เลวทรามทั้งหมดหรอกครับ
ประเด็นเรื่องกระบวนการยุติธรรมจะเป็นประเด็นหลักๆที่เราจะใช้ในการอภิปรายด้วยไหมคะที่จะถึงเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปถามสสครับผมไม่มีสิทธิ์อภิปรายนะครับ ไม่ได้เป็นสสนะฮะ ครับขอบคุณมากครับ
แล้ว วันพรุ่งนี้จะมีการอภิปรายงบประมาณได้มีการเตรียม
ก็ทำเต็มที่ครับ รอบที่แล้วเราก็ทำเต็มที่วันนี้เราก็ทำเต็มที่มีการประชุม มีคณะยุทธศาสตร์มีคณะทำงานเราที่ช่วยสสทำงานไปด้วยกันนะครับ ไม่ว่าอะไรก็แต่ประชาธิปัตย์จะอยู่ในสถานะไหนนะฮะผมยืนยันเลยครับว่าเราจะทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่และสมบูรณ์ที่สุดเป็นฝ่ายค้านก็ทำหน้าที่สมบูรณ์ที่สุด นะแล้วก็ ไม่ต้องเลิกกันแน่กันแหน่กันได้แล้วครับนะการเมืองเอาความจริงมาพูดแล้วก็เอาผลประโยชน์ประเทศประชาชนเป็นตัวตั้งดีกว่านะครับ คณะกรรมการและท่านอนุกรรมการทุกท่านเลยนะก็ ขอบคุณที่ให้เกียรติพรรคประชาธิปัตย์ครับ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยว คงจะมีคำตอบนะครับซึ่งในความเป็นนักการเมืองและพรรคการเมืองเนี่ยผมคิดว่าคำตอบมันไม่น่าจะต่างกันมากครับสำหรับคำตอบที่จะได้นะ ซึ่งผมคิดว่าแนวคิดของประชาธิปัตย์เนี่ย ก็คงจะได้รับฟังไปบ้างแล้วนะครับ ก็เมื่อสักครู่ผมก็ได้สัมภาษณ์ไปนะครับสัมภาษณ์ ให้กับสื่อมวลชนไปนะครับในเรื่อง การจัดตั้งนะครับ การคงอยู่แล้วก็การ ยุบพรรคอะไรต่างๆพวกนี้นะซึ่งผมคิดว่าความคิดเห็นเรา ผมก็ดูจากข่าวนะครับก็ยังไม่เคยคุยกับทางคณะกรรมการมันก็ต้องแยกแยะให้ถูก เพราะพรรคการเมืองมันจะเหมือนกับองค์กรหรือบริษัทมหาชนเรื่องสักอย่าง บริษัทมันไม่มีชีวิต พรรคก็ไม่มีชีวิตท่านต้องยอมรับแต่พรรคขับเคลื่อนโดยบุคคลคณะบุคคล ซึ่งพรรคก็คือคณะกรรมการบริหาร เพราะฉะนั้นกรรมการบริหารก็ต้องรับผิดชอบสิ่งที่การขับเคลื่อนพรรคตรงนั้น นะผมก็บอกเลยจะทำอะไร จะประหารชีวิตทางการเมืองเลยให้เล่นเลิกเล่นไปตลอดชีวิตก็เอาเลยถ้าทำผิดรู้ว่ากฎหมายตั้งกติกาไว้ทำผิดเนี่ยแต่ว่าพรรคการเมืองไม่ควรจะไปยุบเขา ในเมื่อบริหารคณะกรรมการชุดนี้ไม่ถูกต้องก็ให้ชุดอื่นเข้ามาบริหารพรรคมันไม่ได้ผิดอะไรเลยนี่ พรรคหายใจยังไม่ได้เลยนะครับท่านต้องคิดอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเมื่อพรรคไม่ได้ผิดเนี่ย พรรคมันต้องขับเคลื่อนไปได้คนผิดก็ว่าไปตามคน นี่คือแนวคิดนะครับแต่ผมคิดว่าถ้าคนที่เล่นการเมืองก็คิดไม่ต่างกันนะครับคิดตรงนี้นะ แต่ว่ามันก็ต้องอยู่ภายใต้บริบทของกฎหมายว่าแก้ได้แค่ไหนและวันนี้เนี่ยกฎหมายที่ใช้บังคับเนี่ย มันมีขอบเขตแค่ไหนแค่นั้นเอง นะครับก็คิดว่าคงจะพูดคุยกันหลายเรื่องนะแต่ว่าผมขอสรุปไปตรงนี้ที่ผมคิดว่ามันเป็นประเด็นที่สังคมค่อนข้างจับตามองด้วย
กระบวนการในการไปสอบถามความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนเนี่ย มันควรที่จะทำให้ มีส่วนร่วมอย่างแท้จริงได้หรือไม่ อันนี้ในส่วนที่เป็นประเด็นเกี่ยวโยงมากับ ที่เราได้ไปแก้กฎหมายพรรคการเมือง ทีนี้ในส่วนของกฎหมายพรรคการเมืองเนี่ยนอกจากในส่วนของภาคปฏิบัติอันนั้นส่วนหนึ่งนะครับ แต่ว่าในส่วนที่ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่บทนิยามคำว่าพรรคการเมืองเนี่ย ถ้าเกิดไปดูกฎหมายพรรคการเมืองปี 50 กับปี 60 เนี่ย มันแตกต่างกันโดยสิ้นเชิง บางรอบบางสมัยถ้าเกิดเขาไม่ลง สมัครรับเลือกตั้ง แต่ว่าถ้าเกิดว่าเขาต้องการที่จะใช้กลไกของพรรคการเมืองในการ แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชน อันนี้ก็ เป็นส่วนหนึ่งที่ให้มันมี ภาพที่กว้าง ครอบคลุมทุกอย่างได้ ให้สอดคล้องกับรัฐธรรมนูญมาตรา 45 เนี่ยผมว่าอันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจ ในส่วนประเด็นที่ หลายฝ่ายพยายาม นำมาเป็นเครื่องมือบุคคลภายนอกมาชี้นำครอบงำมันได้มากน้อยขนาดไหน ซึ่ง ในสมัยที่ผ่านมาเวลาจะแต่งตั้งบุคคลภายนอก มาร่วมคิดร่วมทำตั้งใจสมัครเป็นสมาชิกพรรคการเมืองเมืองไหนก็ได้แต่ด้วยความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญของเขาเนี่ย เขาก็อาจจะ อยากนำมาให้พรรคการเมืองคิดว่าก็ จำเป็นที่จะต้องไปดูเช่นกัน ในส่วนของ เงินค่าบำรุงพรรคจำนวนเงินมันไม่ใช่อุปสรรคในการเข้ามามีส่วนร่วมในระบบประชาธิปไตย เพราะบางคนเนี่ยเขาอาจจะมีส่วนร่วม ในกิจกรรมทางการเมืองอย่างอื่นใช้ความรู้ของเขาเขตพื้นที่ของเขาหรือว่า มาเป็นตัวแทนพรรคประจำจังหวัด หรือว่าจะเป็นสาขาคือวิธีการมีส่วนร่วม ที่มันไม่สามารถเทียบกับจำนวนเงินที่